สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Zap Social กับข่าวที่มีการกดแชร์ แล้วก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ กับผม Nisit Ketkaew ครับ และหนึ่งนวัตกรรมที่ยังคงติดตามกันต่อนะครับ แล้วก็กลายเป็นกระแสฮือฮาบนโลกโซเชียลนะครับ กับนวัตกรรมที่เป็นปากกาแบบลบได้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าประโยชน์นั้นมีมากมายครับ แต่ทางชาวเน็ตนั้นเขาก็มีการออกมาเตือนครับ ว่าโทษของมันนั้นก็ต้องพึงระวังด้วยเช่นกัน ซึ่งเรื่องราวต่างๆจะเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์เขามีความคิดเห็นกันเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เกิดการแชร์คลิปวิดีโอสุดประหลาดขึ้น ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ปากกาชนิดใหม่ที่สามารถลบได้เมื่อถูกความร้อน โดยคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ผ่านเพจ Facebook ที่มีชื่อว่าคลิปฮอตข่าวฮิตและภาพเด็ดคิดเด็ดไทยแลนด์ ซึ่งทั้งสองคลิปวิดีโอมีลักษณะที่เหมือนกัน พร้อมระบุข้อความทำนองเดียวกันว่าปากกาจากญี่ปุ่นสามารถเขียนและลบออกได้ด้วยความร้อนโปรดระมัดระวังการแก้ไขชื่อเซ็นเอกสาร หรือการเขียนจำนวนเงินบนเช็ค โดยระบุว่าปากกานี้มีขายในไทยเยอะแล้ว โดยภาพในคลิปวิดีโอทั้งสองคลิปนั้น เป็นการสาธิตการใช้ปากกาเขียนบนกระดาษ ซึ่งภายหลังจากการเขียนด้วยปากกาชนิดนี้แล้ว ก็ใช้เปลวไฟจากไฟแช็กลนบริเวณข้อความที่ถูกเขียนบนกระดาษนั้น ซึ่งผลปรากฏว่าน้ำหมึกจากปากกาชนิดนี้ก็ถูกลบเลือนหายไปในช่วงพริบตา
อืม อ๋ออัศจรรย์
Okay, this is a pen that you can find commonly in a bookstore. So what happens when you are writing on a check? Okay, uh, the account payee, total price is three thousand five hundred, and then, uh, your wonderful signature. Okay, what happens next when this pen, remember, take note of this pen as business owner. If your client is signing details or, you know, for you, take note of that. When this one is heated up, take a look at what will happen. So right now the account payee's name can be changed. Okay, stop. Okay, let's check. So this one can change to another person called And then the whole check looks complete. But the only concern that we have for this one is once you photocopy this thing, right, a lot of the ink, uh, the, the photocopy version could not be seen. So please take note of this, this sort of pen, and then if there's some customer that is signing on behalf of the item.
จากกระแสฮือฮาที่เกิดขึ้นด้านเสียงวิพากษ์วิจารณ์บางส่วนกล่าวว่าปากกาชนิดนี้มีอยู่จริงและใช้งานมานานแล้วซึ่งในปัจจุบันปากกาชนิดนี้มีขายอยู่ทั่วไปและอีกบางส่วนกล่าวว่าหากจะใช้ปากกาเพื่อเขียนเอกสารสำคัญส่วนมากผู้ใช้มักเลือกปากกาประเภทหมึกซึมซึ่งมีขายทั่วไปในราคาที่ย่อมเยาจนไปถึงปากกาคุณภาพสูงที่มีราคามากด้วยตามคุณภาพและอีกบางส่วนก็ยังกล่าวถึงคุณสมบัติของปากกาชนิดนี้พร้อมทั้งกล่าวเตือนผู้ใช้ปากกาในการเซ็นเอกสารสำคัญเพราะหากถูกเปลี่ยนไส้หมึกผู้เขียนก็มิอาจรู้ได้ดังนั้นต้องหมั่นสังเกตและเก็บรักษาปากกาที่ตนใช้ทำธุรกรรมสำคัญอย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันการเกิดมิจฉาชีพที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด
ครับท่านผู้ชมครับและแน่นอนจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็เกิดมุมมองต่างๆอย่างมากมายนั่นเองและเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามกันต่อครับว่าประกาศชนิดนี้นั้นเนี่ยเขามีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้างทำไมนะครับถึงสามารถที่จะล่องหนแล้วก็หายไปได้นั่นเองซึ่งเราจะได้ไปติดตามกันครับในช่วงของรายการสรุปประเด็นร้อนและช่วงนี้นั้นหมดเวลาลงแล้วครับพบกับผม Nisit Ketkaew ได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับข่าวที่มีการกดแชร์และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ในรายการ Zap Social สวัสดีครับ